เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม ROV เช่นเคยกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Van Helsing คนนี้นั่นเองนะครับผม จัดไปดึงดอก จัดไปจัดไป จังหวะนี้ไปไหนกันดีครับเพื่อน นี่ วันนี้นะครับ patch ใหม่ล่าสัตว์ของ ROV นะฮะได้ปรับแล้วนะครับ แล้วก็ buff แวนขึ้นมาอีกประมาณ 10-15% นะฮะ เพราะว่า skill 1 กับ skill 2เนี่ยแรงขึ้นนะครับ damage แรงขึ้น แล้วก็ skill 2 stun นานมากๆ อยู่ที่ 1 วินาทีฮะจังหวะนี้ฮะจัดไปครับ ยิงไปหนึ่งทีน้องอิชา น้องอิชาเรียบร้อยเฮ้ยแต่ว่าตัวนี้ฉันไม่อยากยุ่งด้วยเลยลิกเตอร์ มันเป็นตัวโกงอ่ะฮีโร่บ้าอะไรอมตะทั้งสองครั้งฮะ GM นายจะบ้าหรือเปล่า นะฮะไอ้ท่าควงของลิกเตอร์ผมเกลียดที่สุดเลย นะฮะแล้วมันก็เป็นฮีโร่ที่ออกของป้องกันแต่ชุดเดียว carry mage ตายคืออะไรวะ ออกเกราะไฟเสื้อฟ้าเนี่ยแบบว่าแต่ damage แบบมหาศาลมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแบบไม่ชอบอย่างรุนแรงนะลิกเตอร์ฮะจังหวะนี้ ยิงไปก่อนครับ สัปดาห์ที่แล้วนี่ผมลง แวนสายเวทไปนะครับ เพราะว่า patch ที่แล้วเนี่ยทุกฮีโร่ทุกตัวนะครับได้รับการ buff ให้ตีเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งแวนก็ได้รับอานิสงส์นั้นมานะครับ ส่วน patch นี้นะครับได้ buff ขึ้นไปอีกนะครับ buff แบบตรงๆเลยนะ stun นานขึ้น skill แรงขึ้นนะครับผมก็เลยหยิบแวนมาอีกครั้งนะฮะแต่ว่าครั้งนี้จะมาเล่นยืนเลนดูนะฮะ ยืนเลนแวนก็โหดเหมือนกันครับแต่ว่ายืนเลนเนี่ยผมแนะนำให้เล่นเป็นสายกายภาพนะจังหวะนี้มีด้วงมาครับผมไปไหนจ้าต้องตอดครับต้องใส่ยับครับ อ้าวแบบนี้ก็เสร็จโจรสิครับเรียบร้อยโอ้โหตัวโกงมาอีกแล้ว ตัวโกงมาอีกแล้วไม่ชอบเลย ตายตายไปดิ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 อุ้ยด้วงมาด้วงมาด้วงมาใจเย็นด้วงโอ้โหเป้าหมายชัดเจนมากอ้าวไม่โดดตรงนั้นล่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหน้องอีชาไปพี่ไปเถอะน้องโอ้โหเดี๋ยวนะด้วงด้วงด้วงเล็งอยู่ด้านซ้ายครับด้วง ระวังตัวแป๊บนึงฮะอุ้ยแก๊กแก๊กแก๊ก โอเค เลือดผมน้อยผมว่าไปดีกว่าถอยนะเพื่อนนะ ถอยนะฮะ นี่ฮะ แวนยืนเลนก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าก็เป็นหนึ่งใน carry ที่ต้องการโรมมิ่งนะครับช่วยนะฮะในเลนแต่ว่าไม่ได้แบบเป็นการช่วยแบบเลี้ยงดูให้แบบว่าแวนเกิดนะแต่เป็นการช่วยกันจับฆ่าครับ roam อาจจะแบบว่าเปิดด้วยการ stun แวน stun ต่อเป็นการ chain CC แล้วก็ปิด damage อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าแวนจะ stun เปิดแล้ว roam แบบว่า CC ตามแล้วก็ปิด damage อุ๊ย อย่านะแกลก ฉันกลัวการดึงของนายเหลือเกินเพราะฉันเป็นฮีโร่ขาตาย ฉันคงตายอยู่ตรงนั้นถ้าโดนนายดึงนะแกลก เอ๊ะ นะครับนี่ สวยครับ chain CC กันน้องอีชาเรียบร้อยแต่ว่าอุ้ยลิกเตอร์ไม่ ไปลุยกันต่อคุณผู้ชมฮะก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกไปว่าแวนเป็นฮีโร่ที่ต้องการโรมมิ่งนะครับแต่ว่าเป็นโรมมิ่งแบบว่าแบบจับไล่ฆ่านะฮะอาจจะแบบฆ่าเลน carry เสร็จแล้วก็โยกมาฆ่าเลนกลางนะช่วยกัน chain CC นะครับซึ่งเกมนี้ผมก็มากับนิกนะครับซึ่งเล่นลัมเบอร์อยู่นะครับเดี๋ยวจะมา chain CC ใส่ตัวนี้กันโอ้แต่ว่ามันเป็นตัวขี้โกงอ่ะดูดิมันอมตะโอ้โหจะ stun นะพุ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นะฮะ เฮ้ยฉันละเบื่อนายจริงๆเลยลิกเตอร์เอ้ยไม่น่า buff มันขึ้นมาเลย GM เฮ้ยตรงนี้ ลืมลำเลยครับผมจังหวะนี้อุ้ยมาอีกหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ตัวนี้ได้อยู่มั้งครับลาวิวโอ้โหเดี๋ยว ผมว่าได้อยู่ตรงด้วงเนี่ยตรงด้วงเนี่ยแหละตรงด้วงเนี่ยแหละเอาด้วงเนี่ยแหละเอาด้วงนี่แหละไปไหนจ๊ะ ไปไหนจะน้องอีชาเรียบร้อยโอ้แพนด้า ผมว่าแวนนี่ก็แบบว่า ค่อนข้างที่จะแพ้น้องอีชาเหมือนกันนะ <laughs> โดยเฉพาะเฟอร์บี้ที่มันจะแบบคอยตามกัดเรานะตอนเราฆ่าน้องอีชาเสร็จแล้วนะ โอเคฮะ ตีป้อมไปครับเฮ้ย โอเคมีคนมานี่วะ ได้ป้อมครับ ลาวิวไม่น่าจะเล่นเรานะ ไม่น่าจะหือกับเรานะตอนนี้ครับ เรากดลาวิวไปค่อนข้างเยอะครับจังหวะนี้ โอเค ฉันขอ creep หนึ่งตัวนะเลือดฉันจะได้เพิ่มขึ้นมาชึบมา โอเคฮะ มาคุยเรื่อง rune กันสักหน่อยดีกว่า rune เนี่ยผมจะใส่เป็น Awake Spirit Dragon นะครับสำหรับยืนเลนนะฮะก็คือตีไว26นั่นเองนะฮะเน้นตีไวไปเลยนะครับ แวนเนี่ยยิ่งตีไวยิ่งโหดนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห my god ไม่รอดครับจังหวะนี้ เกิดมาชาตินี้มีบาปกรรม เฮ้ยเมื่อกี้ผมว่าผมหลบหลังคีปดีแล้วนะโดนดึงได้ไงวะเนี่ย เซ็งจัดๆครับผมจังหวะนี้ ไอ้แก๊กเอ้ย บังอาจมาดึงฉันอย่างนั้นเนาะ เอ้ยยิงไม่เข้าเลยเว้ย <laughs> ยิงไม่เข้าเลย ว่าเอ้ย แต่มันก็เป็นธรรมดาของแวนนะครับอย่าเอามายิงแท้งนะตอนนี้ครับด้วงฮะไปไหนครับด้วงกดสปินมาแล้วยิงรัวรัวรัวซอยยิกยิกนะจังหวะนี้อ้าวอ้าวอ้าวแก๊กแก๊กเลือดแค่นี้เสร็จพี่สิจ้าน้อง ไอ้โอ้โหตัวโกงใหม่แล้วตัวโกงใหม่แล้วไหวหรือเปล่าวะ ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะก็มาดิมาดิโอ้โหวิ่งหนีอีกแล้ว เฮ้ย ฉันละเบื่อแกจริงๆโอ้โหมีอมตะอีกแล้ว ใจร่มๆไว้แวน นายต้องใจเย็นไว้ แม้ว่าลิกเตอร์มันจะมีอมตะแค่ไหนก็ตามใจเย็น อ้าว แชร์สวยแบบนี้เรียบร้อยดีครับขอบคุณมากเลยนะเปียวเซียนเฮ้ยฉันจะไม่ให้เปียวเซียนตายนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนเนี่ยโอ้โหอมตะขี้โกงเฮ้ยด้วงไม่ด้วง อะไรนะ นี่ฉันตายไป3แล้วอย่างงั้นเหรอ ฮ่า ชิวๆนะ ก็เล่นแวนก็ไม่ต้องสืบนะครับว่า มันจะตายเยอะไหมนะตายเยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นฮีโร่ต้นเกมนะครับคือต้นเกมเนี่ยเราต้องแบบพยายามทำ damage ให้เยอะที่สุดนะฮะเจอตัวไหนใส่เมื่อนั้นนะครับอุ้ย ขังแม่นเหลือเกินนะคนเนี้ย <laughs> โอ้โหขังแล้วกี่รอบแล้วเนี่ย นะฮะ นะครับนี่ คือแวนเนี่ยพยายามท่องไว้เลยนะครับว่ามันเป็นฮีโร่ต้นเกมเพราะงั้นต้นเกมเนี่ยเราต้องพยายามเดินเกมนะพยายามหาทำพยายามเข้าเลนกลาง stun ทำ damage เจาะแจ๊ะช่วยเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่า late game เนี่ยเราจะเริ่มแบบว่าหมดหน้าที่ไปเรื่อยๆนะครับ late game เนี่ยเราจะกลายเป็นแค่ตัวที่แบบคอย stun ให้เพื่อนแต่ว่า damage ก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้เราใส่ยับครับผมใส่ยับยับใส่ยับยับเลยมาสิ คนนี้นายก็หนีได้อีกแล้วละสิเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมีอมตะอีกแล้ว ฉันละเบื่อจริงๆบ้าเอ้ย นี่นะนี่นะ ดวงอยู่ไหนล่ะ นายจะมาฆ่าฉันละสิฉันรู้นะ ฉันไปละไม่อยู่แล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> ไปแล้วครับ โอเคดวงไม่เห็นเลย ดวงไม่เจอเลยฮะจังหวะนี้ เรื่องแหวนนี่คือแบบ ผมไม่ได้ใส่รูนดูดเลือดมาสักเม็ดเลยนะ ต้องเอ้ยเดี๋ยว <laughs> Dark Slayer ใช่ Dark ป่าวะ Dark Slayer ตบเราได้ไงวะ นะฮะเราจะไม่ทำอะไรนายเลยนะเฟ้ย เฮ้ย ยิ่งหงุดหงิดลิกเตอร์อยู่นะฮะโอเค ไปลุยกันต่อจังหวะนี้ฮะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งตายกันนะครับผมกำลังมาครับนี่ สวยครับ เอเลนดอร์ เจ้าทำหน้าที่ของ jungle ได้ดีมาก จังหวะนี้ฮะ เราเดินเก๋าไหมครับเดินเก๋าเจอลิกเตอร์อีกแล้ว อ้าวอยากใส่เดี่ยวก็มาดิครับอยากใส่เดี่ยวก็มาอุ๊ยอุ๊ยเหมือนมันจะไม่ใช่คนเดียว <laughs> เหมือนจะไม่ใช่คนเดียว เราต้องนี่ก่อนนะครับจังหวะนี้ ค่อยๆสอยไปครับจากข้างหลังจากข้างหลังเรียบร้อยแตก3ครับจังหวะนี้ ป้อมกลางต้องเป็นของเราฮะได้มูรามาสาแล้ว นี่ พอได้มูรามาสาแล้วก็จะมี damage มากขึ้นนะครับ เฮ้ย แน่จริงก็ลงมาสิด้วง แน่จริงก็ลงมาเลย เอาป้อมบนหน่อยดีกว่าจังหวะนี้ฮะ จบเลยมันจะแบบว่า แล้วชิลไปฮะขอแบบว่าขอเห็นพลังของแบบว่ามุรามาสะก่อนนะครับจังหวะนี้ ดันบนไปฮะเพื่อนปล่อยมังกรบนสวยครับ จัดไป รอ creep ครับรอ creep buff แดงฉันขอได้ไหมเพื่อนฉันอยากมันอ้าวไม่ได้เฉย ทุกอย่างอยู่ในเตียวเซียนอย่างงั้นเหรอโอ๊ย บ้ากะ เดี๋ยวนะแล้วทำไมตรงนี้เหลือแค่3คน เฮ้ยทำไมทุกคนไม่มาตรงนี้เลยล่ะแล้วฉันจะ ตีป้อมยังไง อันเลนก็ไม่มา อย่างน้อยเอเลนดอร์มาก็ดีนะเพื่อน มันจะฆ่ามังกรเราแล้วเนี่ย ต้องใส่ซะหน่อยแล้วครับจังหวะนี้แต่ว่าแก๊กก็อึดเหลือเกินได้อยู่ได้อยู่ครับจังหวะนี้ซอยยิกยิกซอยยิกยิก ลาวิวไปไหนแล้วโอเคได้ป้อมอยู่ครับโอ้โหเอเลนดอร์ใส่ยับยับใส่ยับยับ จบเลยแล้วกัน หรือว่าจะฆ่าก่อนดีฆ่าก่อนดีกว่า ฆ่าก่อนดีกว่าครับจังหวะนี้ มีใครอยากบวกไหมจ๊ะออกมาสิจ๊ะอ้าวสตัน1วินะเรียบร้อยโอเคจบได้ครับพอใจละ และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่แวนคนนี้นั่นเองนะครับผม damage 39.2% ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมาแล้วกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งใครกดเนี่ยขอให้มีแฟนหล่อแฟนสวยแล้วไปดูไฮไลท์ท้ายคลิปกันครับ